ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเหล่าเซนแห่งอาเทนาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Saint Seiya Galaxy Spirit นะฮะ อากาศร้อนๆ ดีๆ แบบนี้นะครับ ก็วันนี้มีคอนเทนต์มานำเสนอนะฮะ ก็คือว่าผมได้ทำการสะสมนะครับ สะสมคูปอง สำหรับหมุนวงล้อนะฮะ ได้ 255 คูปอง ไม่ใช่คูปอง <laughs> เขาเรียกม้วนคัมภีร์นะ <laughs> จำสลับเกมนะม้วนคัมภีร์นะครับ ก็คือ ดองไว้นะฮะ มันจะสามารถแลกได้ใช่ป่ะ เวลาเรามีเพชรแล้วก็จะมีกิจกรรมแต่ละสัปดาห์อะไรเงี้ย พอมีม้วนคัมภีร์มาผมก็แลกเก็บไว้แลกเก็บไว้ครับมันก็จะสามารถนำมาหมุนวงล้อได้ นะครับ ก็คือ มีอยู่ ช่วงหนึ่งนะฮะผมไหนว่าวงล้อ ผมมา สะกิดใจว่าเนี่ยมันบอกว่าสามารถโควต้าตรงนี้นะฮะสามารถหมุนได้ถึง 99,999 ครั้ง แสดงว่าเราต้องมีคูปองแบบ สะสมไว้ ถึงแบบ100,000อ่ะใช่ป่ะ มันสามารถทำได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรามีคูปองเยอะๆคูปองอีกแล้วม้วนคัมภีร์นะฮะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเรามีม้วนคัมภีร์เยอะๆเราสามารถหมุนได้โควต้าตามนี้เลยใช่ป่ะ ถ้าเราเติมเยอะอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วเราก็เก็บคัมภีร์ ไว้หมุนอะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่ทีนี้ผมไม่ได้เติมแล้วใช่ไหมพอผมไม่ได้เติมผมก็ว่าถ้าเราเก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วเรามาหมุนเอาของอะไรสักอย่างเราน่าจะทำได้นะ ซึ่งสิ่งที่ ผมมาเล็งๆไว้นะครับก็คือผมอยากจะได้การ์ดดีๆไปใช้บ้างนะฮะซึ่งการ์ดเนี่ยอย่างการ์ดขอบส้มมันก็จะมีราคาอยู่ที่ 1,000 ใช่ป่ะ 1,000 เนี่ยก็จะมีการ์ดแบบพวกนี้ผมไม่เคยมีเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นการ์ดม่วงเนี่ยก็คือสูงสุดอยู่ที่600ใช่ป่ะนอกเหนือจากนั้นนะครับการหมุนวงล้อเนี่ยเราก็จะได้เป็น วัตถุดิบในการปลุกพลังใช่ป่ะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นของทั่วไปราคา100ใช่ป่ะก็คือไอเทมตามปกติแต่ว่ามันจะมีไอเทมที่เรียกว่า เฉพาะ วงล้อนั้นๆใช่ป่ะ ซึ่งมันออกโคตรยากเลยก็อย่างเช่นอันเนี้ยเหรียญแบบเนี้ยนะฮะซึ่งก็จะเรียกแลกได้ แลกหินปลุกพลังของตัวละครที่แบบว่าเก่งๆอ่ะใช่ป่ะ ต้องสุ่มอันเนี้ยให้ออกอันหนึ่ง อย่างอันนี้เขาเรียกว่า Heroic Emblem 2024 ใช่ป่ะซึ่งวงล้อต่อไปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไอเทมฉะนั้นเรามีโอกาสสุ่มแค่ วงล้อเนี้ยต้องเอาให้ออกแล้วก็ออกแล้วก็เอามาแลกได้ซึ่งถ้าเราออกแล้วเราไม่แลกคราวหน้ามันจะเป็นไอเทมที่สูญเปล่าไปเลยใช่ป่ะฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้ก็คือเราต้องหมุนให้ได้ซึ่ง ถ้าเรามี คัมภีร์น้อย โอกาสที่เราจะหมุนออกอีกตัวเนี้ยมันก็จะน้อยมากถูกไหมผมก็เลยมาคิดว่าถ้าเกิดเรามีคัมภีร์เยอะๆแล้วเราหมุนเนี่ยมันจะออกให้เราบ้างไหมใช่ไหมฮะก็คืออันนี้คืออย่างที่2นะอย่างแรกคืออยากได้การ์ดบ้างการ์ดนี่มันได้ชัวร์ๆอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นไอเทมปกติที่เราสามารถแลกได้ใช่ป่ะแต่ว่าตรง หินปลุกพลังเนี่ยมันจะต้องไปเป็นไอเทมเฉพาะ ใช่ไหมฮะ ไปไหนละอย่างเงี้ยไอเทมเฉพาะใช่ไหมฮะซึ่งถ้าเกิดว่าผมได้ไอเทมเนี้ยครบ3อันผมก็จะได้หินปลุกพลังเลยเพราะว่าหินปลุกพลังเนี่ยมันใช้30เศษใช่ป่ะ ฉะนั้นผมก็อยากจะได้แบบหินปลุกพลังของ อย่าง Evil Saga ไม่ใช่ <laughs> Spectre Saga นะฮะตัวนี้ผมก็มีนะแต่ผมไม่ปั้นเพราะว่าผมไม่มีหินปลุกพลังอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเศษก็มีไม่ครบถ้าเกิดว่าได้หินปลุกพลังมามึงอาจจะมีกำลังใจอยากจะปั้นก็ได้ใช่ป่ะอ่ะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเล็งไว้ที่2อย่างนี้นะฮะก็คือไอเทมเฉพาะของแต่ละวงล้อกับ ดูว่าจะได้การ์ดหรือเปล่านะฮะการ์ดก็คือ ไปไหนละ ตอนนี้นะฮะ Ultimate Trade นะครับก็คือ 1,000 เศษเนี่ยจะได้ถึงไหมนะครับจะได้ถึงไหมส่วนจะเอาการ์ดอะไรก็เดี๋ยวผมไปเลือกอีกทีหนึ่งนะฮะเอา ให้ มูลค่าของเนี่ยมันสุ่มให้ได้ครบซะก่อนนะฮะซึ่งการหมุนวงล้อเนี่ยมันก็จะได้เพชรด้วยใช่ป่ะ <laughs> เราก็หวังว่าเนี่ยเราดองไว้ตั้งนานแล้วนะ เป็นการลงทุนที่แบบว่าจะได้เพชรคืนบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะมาลุ้นกันว่าเราจะได้ 3,000 เพชรสักกี่ครั้งกันนะครับอ่ะ3อย่างนะฮะ สุ่มมั่วซั่วไปมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ป่ะเราก็ต้องตั้งเป้าหมายไว้นิดนึงอ่ะประมาณนี้นะครับ เริ่มเลยแล้วกันนะ รอบแรกเดี๋ยวผมอันนี้ผมสุ่มฟรีนะฮะผมสุ่มฟรีผมมีอยู่30แล้วนะ มีอยู่30แล้วสุ่มฟรีของเมื่อวานกับวันนี้นะฮะรวมกันได้30วันนี้มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เป้าหมายคือตัวนี้นะ Heroic Emblem 2024 แล้วก็เพชร 3,000 ดูว่าจะออกกี่ครั้ง นอกนั้นก็คือไอเศษ รอบๆเนี่ย จะได้เท่าไหร่แลกการ์ดพอไหมเริ่ม10แรก เห็นปะได้170ด้วย <laughs> รอบ2ครับ ผมมีอยู่255ใช่ป่ะก็หมุนได้25รอบนะอันนี้รอบ2นะ รอบ3ฮะโอ้ได้เพชรครับ รอบ4ได้เพชรอีกแล้วนะฮะ รอบ5ไม่ออกนะฮะไอเทมเฉพาะนะครับ Heroic Emblem ไม่ออกนะ รอบ6เฮ้ยเมื่อกี้ได้ 3,000 ป่ะวะเห็นแวบๆใช่ป่ะผมได้ 3,000 ป่ะ ถูกไหม อ๋อได้ 3,000 จริงด้วย เยี่ยม5รอบนะฮะ5รอบได้ 3,000 สุดยอด คุ้มคุ้มคุ้ม 6รอบแล้วนะเมื่อกี้6รอบแล้วนะ ไปรอบที่7นะครับยังไม่ออกนะ 3,000 ออกแล้วนะฮะแต่ไอ Heroic Emblem ยังไม่ออกนะ รอบที่7นะฮะ ยังไม่ออกนะครับ รอบที่8รอบที่9ไม่ออกนะ รอบที่10ไม่ออก11ได้นี่ไง1อันใช่ป่ะ1อันได้แล้วนะก็เดี๋ยวไปแลกหินปลุกพลังได้ละ10เศษต้องเอา3อันนะฮะเราตั้งเป้าไว้ที่3อันจะได้หินปลุกพลังมาเลย1อัน1แล้วนะ 3,000 ออก1 Heroic Emblem ออก1นะฮะ2แล้ว เยี่ยมเยี่ยมนี่โอกาสได้หินปลุกพลังละ โอ้โห 3,000 อีกแล้วโอ้โหโคตรคุ้มสุดยอด <laughs> ต่อไป 3,002 ครั้งแล้วนะ ไม่ออกว่ะ Heroic Emblem ไม่ออกครับ ไม่ออกครับ เหลือ 85 อีก 8 รอบนะ ออกแล้วครับนี่ผมได้หินปลุกพลังแล้วฮะ1ชิ้นนะครับ1ชิ้นได้หินปลุกพลังแล้ว แล้วก็เหลือ75ก็คือ7รอบนะ ไม่ออกฮะ ยังไม่ออกฮะ ยังไม่ออกฮะ โอ้โหนี่ได้ 3,002 อันเลยเว้ยสุดยอดเดี๋ยวขอแคปรูปหน่อย โอ้โห 3,002 รอบเอ้ยกดถูกปุ่มเปล่าวะ ขอแคปรูปก่อนเอาไว้ขิงชาวบ้าน 3,002 รอบ เหลือ25นะได้อีก2รอบนะฮะ ปาบ นี่ได้มาอีก1อันนะครับ Heroic Emblem ได้4อันและรอบสุดท้าย5อัน จบ นะครับเรียบร้อย25รอบนะครับ25รอบผมก็เดี๋ยวมาดูที่เหรียญนะเหรียญนี้ผมได้ 3,140 เหรียญนะครับก็เท่ากับว่าผมสามารถ สุ่มการ์ดได้ เนี่ยแลกการ์ดดีๆไว้ใช้ได้3ใบเลยนะครับ3ใบเลยนี่เดี๋ยวผมมานั่งเลือกเองนะแต่ในเนี้ยคือแบบได้3ใบแล้วการ์ดขอบส้มนะครับว้าวนี่200กว่า คัมภีร์ ก็คือผมดองมาหลายเดือนเหมือนกันนะ <laughs> แบบแลกทุกสัปดาห์เลยแลกแบบไม่ใช้เพชรทำอะไรเลยนะ แลกได้ทุกสัปดาห์เลยนะฮะแล้วก็ได้เหรียญ 3,140 นะฮะแล้วก็ได้สำหรับ นี่โอ้ได้6เลยว่ะ สรุปผมได้6อันนะ ได้6อันผมก็แลกหินปลุกพลังได้2คนนะฮะเห็นป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ มันใช้30เศษใช่ป่ะ ผมก็แลกได้2คนนะชิวๆเลยทีนี้แล้วก็ได้เพชรรวมโอ้โหนี่ผมได้10,000กว่าเพชรเลยนะเว้ย 17,000 สุดยอดนะฮะนี่ลงทุนไปประมาณ น่าจะช่วงประมาณพฤศจิกาธันวานี่แหละนะครับก็ประมาณ3เดือนนะฮะอันนี้มันต้นเดือนกุมภาใช่ป่ะก็ประมาณ3เดือนน่ะผมแลกได้255คัมภีร์ นะฮะ แลกได้255คัมภีร์เนี่ยก็แลกตรงเนี้ย แล้วก็ หมุน25รอบได้เพชร 17,000 ซึ่งเพชร 17,000 นี่ผมว่าก็ย้อนคิดย้อนไปแต่ละสัปดาห์ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะดองไว้ตั้ง3เดือนใช่ป่ะก็คือเหมือนเราได้เพชรคืนน่ะ เนาะคิดว่าอย่างนั้นนะคิดว่าอย่างนั้นแล้วก็ นี่ผมจะแลกไม่หมุนต่อก็ยังได้เลยนะเนี่ยใช่ป่ะ <laughs> แลกหมุนต่อก็ยังได้นะฮะเอาเพชรเพิ่มนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลัง เบื่อเซ็งๆเกมไม่รู้จะทำอะไรนะฮะก็ลองเล่นแบบผมก็ได้นะครับก็คือ <laughs> ดองของนะฮะ ผมว่าบางคนอาจจะดองไว้มากกว่าผมอีกนะก็คือแบบดองไว้ สักคัมภีร์สักหมื่นคัมภีร์อะไรเงี้ยแล้วก็หมุนแม่งไปเลย100 รอบได้ของเยอะแยะเลยแต่ว่าช่วงเวลาที่คุณดองเนี่ยคุณก็เนอะ แต่ถ้าเราเติมก็คุ้มนะผมว่าถ้าเติมเกมเข้าไปแล้วก็เอาคัมภีร์ เติมเกมแล้วก็ไปซื้อคัมภีร์ใช่ป่ะเนี่ยเติมเกมเอาเพชรมาซื้อคัมภีร์แล้วก็ได้เพชรคืนถูกไหม แต่เกมมัน บอกตรงว่าช่วงนี้ ผมไม่เติมมาเป็นปีแล้ว <laughs> เกมนี้ไม่ใช่เป็นปีเป็นหลายๆปีด้วยซ้ำมันไม่รู้มันไม่อยากเติมมันไอ้นู่นก็บั๊กไอ้นี่ก็เสียไอ้นู่นก็แบบไม่รู้นะแต่เกมน่าจะยังอยู่ได้เรื่อยๆนะฮะตามมุมมองผมก็คิดว่า คือ การ์ตูนเรื่องเซนเซย่าเนี่ยมันก็ยังมีการเขียนต่ออยู่เรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็ตัวละครเขาก็หยิบจากภาคนู้นภาคนี้มาใส่เรื่อยๆอย่างเงี้ยผมก็มองว่ามันก็ โอเคนะ มันมีตัวละครให้เรามาอัปเดตกันได้เรื่อยๆจากที่ช่วงประมาณเกมประมาณ3ปี4ปียังเคยมีคุยกันว่าเกมจะปิดหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเกมอยู่ได้เรื่อยๆนะครับอยู่ได้เรื่อยๆแล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบเป็นเกมในกระแสหลักแต่ก็ มันก็มีคนเล่นนะอย่างน้อยก็คุณกับผมอะ <laughs> ใช่ไหมที่มาดูคลิปนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ โชคดีมีมันนี่ใช้แม่ยายงามน้องเมียสวยทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ